ก็อยากให้ไปดูตั้งแต่เกมที่หนึ่งแล้วก็เกมที่สองนะครับ พิมพ์ได้เลยครับ คนไทยเล่นจริง ชาติไทยเจริญเกมหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเกมนี้จากเกมที่แล้วเนี่ยมันเยอะใช่ไหมครับ เรามาเกมที่เจ็ดเนี่ยมีสี่ข้อง่ายๆ ข้อที่หนึ่งครับ การที่เราสร้างแล้วก็ดึงกิจกรรมการงานดีๆเนี่ยมาเติมเต็มเวลาชีวิตของเรา โดยมองว่าเราต้องการอะไรอ่ะ เพื่ออะไร เราก็ออกแบบกิจกรรมการงานดีๆมาเติมเต็มเวลาของชีวิตเรา ถ้าเราเติมเต็มกิจกรรมการงานดีๆเข้ามาในครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของชีวิตต่อเนื่องไปนะ โอ้โห ชีวิตเราดีแน่นอนครับ ข้อสองครับ ออกแบบเองครับ พัฒนาแล้วก็ไปต่อเองนะครับ ข้อที่สามครับ บางอย่างอ่ะ โดยเฉพาะที่มันเป็นของดีเนี่ย บางอย่างต้องลอง ต้องชิม ต้องพัฒนา ต้องต่อยอดให้มันนานพอ มันเหมือนกับที่เป็นสมาร์ทโฟนอ่ะ แรกๆเนี่ยมันเป็นแค่การทดลองของเด็ก คือของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแหละ ซึ่งมันไม่มีทางที่จะเป็นสมาร์ทโฟนได้เลย แต่สุดท้ายสมาร์ทโฟนศักยภาพของมันนะ คือมันสามารถทำได้กว่า ได้มากกว่าคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องที่เคยมีมาในโลกนี้นะครับ พูดถึงสมาร์ทโฟนนะนะครับ ทำได้มากกว่า แล้วก็ข้อที่สี่ครับ ที่บอกว่าลองทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่การแทรกกิจกรรมการงานดีๆเข้ามาในเวลาของชีวิต การออกแบบเองไปต่อเอง การที่รู้ว่าบางอย่างมันนาน มันต้องลองต้องชิมให้นานพอเนี่ย ทั้งหมดครับ ให้มันไปเรื่อยครับ กระทั่งถึงจุดที่เราเห็นว่ามันใช่จริงๆครับ มันเยี่ยมจริงๆ ของเราเองนะครับ มันเหมือนกับวันนี้ใช่ พรุ่งนี้มันใช่ขึ้นมาอีก มันยอดเยี่ยมขึ้นมาอีก แต่มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่จริงๆ มันเป็นกิจการ มันเป็นการต่อยอดการทดลองของเราไปเรื่อยด้วย พอต่อยอดการทดลองไปเสร็จ มันจะเป็นการทำจริง ทำจริงเสร็จมันจะเกิดเป็นกิจการนะครับ มันเป็นกฎธรรมชาติของมันนะครับ มันเหมือนกับการที่คนเราเนี่ย ผมจะบอกว่ามันไม่ง่าย แรกๆเนี่ยมันดูมันมันไม่ดีเท่าไหร่ โอเค การที่เราไปรับจ้างทำงานอาจจะได้เงินมามากกว่า แต่การที่เราร่วมคิดร่วมคุยอะไรกันนะ คุยกันก่อนนะ แล้วเราไปร่วมคิดว่าทำยังไงเราถึงจะดีได้นะครับ มันเหมือนกับถ้ามีใครมาสักคน เราลองกันสักตั้งสิ มาสร้างสรรค์กิจการของพวกเราขึ้นมาเนี่ย ร่วมคุยร่วมคิดแล้วร่วมทำ พูดตรงๆนะมันคือที่บอกอ่ะ มันคือการชิมชีวิต คุณคุยได้นานอ่ะ พอคุยได้นานเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะถูกคอใช่ไหมครับ ถ้าร่วมคิดเสร็จ มันจะทำให้กระบวนการคิดของเรามันเชื่อมโยงกัน มันจะเป็นการต่อยอดทางความคิด มันไม่ใช่ต่อยอดแค่ แค่คนเดียวไง แต่มันเป็นการต่อยอดร่วมกับอีกคนหนึ่งอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องมาร่วมทำจนเข้าขานะครับ แล้วก็ให้เกิดความสัมพันธ์ดีๆยิ่งขึ้น แต่มันหมายความว่าคนในโลก เจ็ดพัน ล้านคน คนไทยประมาณหลายสิบล้านคนเนี่ย จะไม่มีสักคนเลยเหรอ ที่จะมาถูกคอเข้าขากับดาม อย่างทุกวันนี้ผมยอมรับว่าไม่มีใครที่จะมา ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนที่คุยไม่รู้เรื่องนะ แต่การที่เราจะกว่าที่เราจะคุยกันรู้เรื่องแบบดีๆ กว่าที่เราจะคิด ได้สอดคล้องกันแบบมีการต่อยอดกันได้ กว่าที่เราจะมาร่วมทำอะไรบางอย่างร่วมกันเนี่ย มันต้องใช้เวลาหน่อยไง มันต้องอยู่กับมันให้นานพอ มันเหมือนกับการที่บอกว่าเราอยากกินข้าวอร่อย เรารีบตักเข้าในปาก คิ้วๆๆ เสร็จแล้วไปเลยอย่างเงี้ย มันเหมือนกับการที่เรามีคู่รักอ่ะ แต่เรา เรามีความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่ดีอ่ะ ดีได้ไม่นานพอ มันเป็นยังไงอะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ แต่เมื่อเรามาร่วมมาลองมาชิมชีวิตแบบดีๆให้มันนานพอเราฉลาด เราฉลาดทำให้สิ่งดีๆมัน การอยู่กับสิ่งดีๆมันนานขึ้น มันจะดีไหม ถ้าอยากคิดว่า เอ้ย อันนี้พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องพี่ครับ มันคือเกมต่างๆที่บอก ให้ไม่เข้าใจอ่ะ มันคือกระบวนการสี่ขั้นตอน ก็คือเราได้ดึง ดึงมันออกมาเป็นกิจกรรมการงานมาแทรกในชีวิตของเราหรือยัง เราได้ออกแบบเองแล้วพัฒนาแล้วไปต่อเองให้มันดียิ่งขึ้นไหมนะครับ ไอ้ ไอ้กิจกรรมการงานที่ว่าที่ดึงมาแล้วเนี่ย แล้วก็บางอย่างอ่ะ มันต้องลองต้องชิมให้มันนานพอ มันเหมือนกับ คนคนนึงจะติดการปั่นจักรยานได้ จนปั่นจักรยานเป็นชีวิตจิตใจแล้วมีความสุขแล้วมีกลุ่มมีสมาคมของการปั่นจักรยานของเขาเองอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ มันไม่ง่ายหรอกนะครับ แต่ถามว่ามันยากเกินไปไหมมันไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ การที่คนเราจะแบบ ไปลองจริงให้มันถึงดีตกผลึกมาเอาผลึกดีๆมา แลกเปลี่ยนกันมาคุยกัน แล้วก็ มาร่วมสร้างกิจการของพวกเราขึ้นมาเนี่ย มันทำได้หมดผมไม่ได้คาดหวังว่าคนไทยต้องเป็นหนึ่งกิจการนะไม่ใช่นะครับ คือ ประมาณว่า คนไทยเริ่มลดความอ้างว้างลงอะเริ่มเอ่ยถึงคำพูดว่าเรามาอยู่ในเมืองกรุงแล้วอยู่ห้องข้างๆกันก็ไม่รู้จักกันแต่กลายเป็นว่าชุมชนของพวกเราเนี่ยกลายเป็นคนที่รักกันรู้จักกันและมีกิจการของพวกเราแบบดีๆจริงๆขึ้นมาเอาแบบของพวกเรานะสิ่งที่จะขอร้องสำหรับตรงนี้นะครับ อันนี้มันชัดเจนแล้วนะสิ่งที่อยากจะขอร้องก็คืออย่า อย่าไปบังคับใครนะครับหาเหตุที่จะไม่บังคับ หาเหตุที่จะไม่ไปวิจารณ์ใคร ว่าใครถูกใครผิดสำคัญที่สุดหาเหตุที่จะไปเปลี่ยนคนอื่นให้น้อยที่สุดแต่ทุ่มพลังมาทั้งหมดมาเปลี่ยนที่ตัวเรา มาเปลี่ยนที่คนที่จะเป็นพวกเราจริงๆแล้วฉลาดปรับให้มันดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องพี่ครับ ผมอยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ย พี่ได้พัฒนานะครับ พวกเราได้พัฒนาไอ้เก้าข้อตามที่อยู่ใน หน้านี้เนี่ย ไปได้ถึงตรงไหนแล้วครับเพราะตรงนี้นะครับ ทั้งเก้าข้อเนี่ยคือพลังขั้นพื้นฐาน พอไปถึงข้อเก้าเนี่ยก็คือการที่เราได้เริ่มเนี่ย มันเหมือนกับคนคนหนึ่งอ่ะ ฝึกซ้อมฟุตบอลว่าเก่งแล้ว แต่พอได้ไปเตะในสโมสรดังแล้วเตะเป็นอาชีพ ความเก่ง ประสบการณ์ของเขาเนี่ย จะเพิ่มพูนขึ้น จะเป็นสิ่งที่เป็นนักเตะมหัศจรรย์เลยก็ว่าได้ ถึงมาถึงจุดเริ่มหรือยังครับ ตอนนี้ผมเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วที่ทำให้ ตัวผมเนี่ยมีพลังดีนะครับ เริ่มทำอยู่ทุกวัน ถ้า ถาม ครอบครัว ถามคนที่อยู่ใกล้ตัวก็จะรู้ว่าผมมีปัญหากับคนรอบข้าง แบบ แทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ ผมเป็นคนโชคดีที่ครอบครัวเปิดโอกาสให้ว่าโอเคคุณมีสิทธิ์ที่จะ สร้างสรรค์โลกแบบนี้ขึ้นมา จากการตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะมีอะไรบ้างนะครับเกมนี้สั้นหน่อยจริงๆแล้วมันสั้นมากนะแค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับจะได้เชื่อมโยงได้ถูกแต่ เกมต่อไปก็จะเยอะโอ้โหกี่หน้าเนี่ยเยอะมากนะครับ สาม สี่ ห้า หน้าก็ทนฟังหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ทั้งหมดก็เพื่อให้ให้เห็นว่ามันคือการทำบ้านทำการบ้านครับมันคือการเล่นเกมไปให้ถึงจุดที่เราเริ่มสิ่งดีๆได้จริงๆประมาณนั้นขอบคุณมากครับสวัสดีครับ